สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวนำตาหน่อยครับผมเออบักม่วง บักม่วงมาจากสวนบางตรงครับผม ต้มไก่กับเอ่อก้อย โอ้ยแซ่บๆครับผมป้าส่วนคือมาหลายเถอะครับผม มากินกับข้าวเจ้าครับผมกับผักมาแซ่บๆนำกัน มื้อนี้ ใส่สายใส่สาย ข้าวเจ้าฮ้อนๆครับผม มาเด้อสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้อากาศก็สิร้อนๆแหน่จักหน่อย มา สบาปามกันเลย โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน เฮ็ดกับข้าวกะ พายได้นิดเดียวพี่น้อง เออ มื้อนี้ใส่หมวกครับผม เป็นหยังจะหน่อยคือโกนหัว อืม ข้าวฮ้อน สุดยอด ก้อยแคมปาก ผักกาด ผักกาดหิน อืมต้มไก่ไหม ตอนนี้ไง ว่าจะสดฮ้อนๆพี่น้อง ถ้าแพ้ว่า แพ้ว่าผันบ่กินข้าวนำมันเนี่ย เฮ็ดกับข้าวแล้วผันบ่กิน อืมครับ อืม หมกม่วง มามามาแซ่บๆกันจะหน่อยครับผม อืมยังฮ้อนอยู่ อืม อ่า ต้มส้ม ต้มใส่บักขามไหมพี่น้อง อืม นะ กินนำกัน กับก้อย อืมครับ ผมครับ ออกเปรี้ยวๆ ฮะ เพิ่นเครียดว่าตาหน่อยบ่ทอดไก่ให้เพิ่น ตาหน่อยว่า กินหยังอะไร เพิ่นเครียด อืมแซ่บ อันนี้หมกม่วง หมกม่วงมัน อ่ะบ่มีหมองตั้ง ไว้ก่อน หมกม่วงมัน มาเด้อมากินข้าวนำกันต้มแซ่บ อืม อ่ะนะ เอา เอา ยำมา อืม เอา กระบะปาม เฮ้ยทอดไข่
ทอดมาแล้วคือกิน
<laughs>
มาพี่น้อง ย้ำย้ำบอกทอด บ่ทอด ย้ำทอดแล้วกิน
กินซื่อๆดอก หืม แซ่บตัวละ มื้อหลังทอดจะไข่ให้กินเด้อ เยี่ยม <laughs> เก็บดูดูได้ข่าวเด้อมีทอดไข่แซ่บ อืมก็ บ่เผ็ด เอาทอดม่วงเนี่ย ผู้ใดอยากรู้ว่าตาหน่อยเป็นหยังคือโกนผมพี่น้องเป็นหยังคือแถหัว แพรวาจ้าง
ก็เป็นตุ่ม
แพรวาจ้าง
ย้ำ ทอดย้ำหนาฮ้อนแล้วแล้วเป็นตุ่ม
แพรวาจ้างว่าถ้าโกนหัวเนี่ย เสียให้หอมแก้มเดือนนึง <laughs>
เราเป็นผื่น ช่วงนี้ก็สิเห็นแต่เลาผมสั้น
อืม
เพราะว่ามันเป็นผื่นเป็นเม็ดน้อยๆน้อยๆน้อยๆมันคัน
มันคัน อืม
ห่าลางคนก็ว่าอย่าโกนหัวอีกเด้อ มาเราต้องให้มันพ้นหน้าร้อนไปก่อนแหมพี่น้อง
มันเหือออกหลาย
มัน ตาหน่อยเลาเป็นคนอั่น ถ้าหน้าหนาวบ่เป็นเด้พี่น้อง
สกปรก
แต่ถ้าหน้าร้อนน่ะเลาเป็นเลาเป็นโลด
อ่ามันสกปรกว่ะเนี่ย สกปรก
อืม บ่แม่นดอกมันตั้งเป็น มันขึ้นแต่หน้าหนาวอะบ่เป็นหยังแต่
แซ่บปะ
หน้าร้อนมันขึ้น
เจ้าเขาว่าสิก้อยใส่บักม่วงฮะเขาไปฝานบักม่วงมังซิบักม่วงมา หึ อืม บักม่วงมั่ง
ช่วงนี้ก็
อืม
สิเห็นเลาหัวโล้นให้เลารักษาก่อน มันเพราะว่ามันร้อนเหงื่อมันออกแล้วมันเป็นตุ่มน้อยน้อยยามยามนอนแล้วมันนอนบ่ได้มันคัน
อืมบักม่วง
ห่าลางคนว่าเป็นขี้กากติบ่แม่น
อืม พี่กาก
มันเป็น
<laughs>
มันบ่แม่นขี้กากมันเป็น เขาเอิ้นหยังผดร้อน
พี่กากนั่นแหละ
ขี้กากมันก็ต้องเป็นปื้นวะนี่มันบ่เป็นปื้น
เออให้เลิศเลิศ
เออ
เอาแซ่บต้มไก่เนี่ย อืมหอดจะบ่ซับ
พุ่นละช่วงหน้าฝนพุ่นละจั่งสิได้ไว้ผม
เอา
อืม
อืม ต้องกินไก่ เอา ไม่กินเหรอ
กิน ทัน
ตักให้ไหม จังสี่แหละพี่น้อง กัดยอกันทุกเมื่อ กันดูแลกันเลย ไปมักหยอก
แม่นบักนาวเบิดต้นเลย
อืมพวกเราต้มใส่ของเรา
เนี่ย
ให้บังเน่าเครื่องเดียวนึง
ระดับเจ้าบ่มีดอกครึ่งเดียวอะท้องอิน
เครื่องเดียว
ระดับเจ้าต้องสามหน่วยขึ้น
ชิมดู
บ่เขาว่าอันนี้
ชิมนี่ดู กดไลค์เลย <laughs> กดไลค์เลย ต้มนี้เนาะ
ซ้ำเขาเนื้อเลยบัดว่า
คอยนึกว่าบะขามมันมันนั่น แต่ว่ากระแซบเลยครับ
ข้อยกินบ่ได้ล่ะส้ม
แซ่บแซ่บ
ให้เฮ็ดแนวกินมื้อเดียวเออ
ครับ ตาหน่อยเป็นคนมักกินส้มไหมเนาะ
อืม
เอาไหม
ส้มโพดเฮ้ย
อืม ตาหน่อย
อ่าข่อยกินอันนี้ว่าส้มแล้วข่อยมาใส่อันนี้
ตาหน่อยน้องจงเนี่ยมักกินเปรี้ยวนะ
อืม อยู่นำกันได้สองคนข่อยกินนำกันผสม
บักขามเองใส่ส้มมากินส้มกินก๋วยเตี๋ยวคือกัน
แล้วใส่อันอันบักขามแล้วแล้วใส่บักนาวอีกเด้อพี่น้อง
อืมอันนี้ไม่ใช่
บ่
คอย
น้องโจงนี่บีบอย่างเดียว
คอยกาบักเน่าว่าคอยกาบักส้มมาถือไหม คอยบ่ฮู้ว่ามันเปรี้ยว
ใส่ซ้ำนี่กับส้มแล้วนี่ ซ้ำนี่ส้มแล้ว
คอยบ่ฮู้ว่ามันเปรี้ยวบ่ต้นนี่ จักต้นมันก็บ่ถมเนาะ
ส้มบักขามส้มนะใส่น้อยเดียวมันก็ต้มไปต้มไปเฮิงๆมันก็น้ำส้มมันออก
อืม ดีนะ
โอ้ ย
ดีนะเจ้าทอดไข่นะ
ใช้ไม่ได้เลย
เด็กเพิ่งหายเยะ
อ่าส้ม
ลูกคนเละเพิ่งหายเยะเป็น แต่ว่ารสชาติกลมกล่อมเนี่ย พูดถึง
หนึ่งนะเอาอันนี้เว้าเว้าตรงๆนะ
อืม
ถ้าข่อยให้เจ้าเฮ็ดแนวกินนะ
อืม
หนึ่งอันดับแรกกินที่พอ
คือชม จาม
กินที่ร้อยมานะ
ตะไคร้
กินรสดี
เตี้ย
อันดับสองกินที่ร้อยมากินน้ำบักขามกินน้ำบักนาว
อืม อืม
นี่แหละเจ้าที่มีสองกินน่ะร้อยมา
เตี้ย
ตอนแรกเขาว่าอู้เผ็ดแท้ๆเขาว่าข่อยจามวะ
กินตะไคร้กินตะไคร้เครื่องกินเครื่องต้มยำไหมเถอะ
อันใด อันใดบ่เผ็ดอันใดส้ม
อืม
อิหยังวะ
ก่อยเฮ็ดเครื่องต้มยำนะก่อยต้มต้มยำก่อน ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก่อน ให้ความหอมมันเข้าไปในเนื้อไก่นั่นนะ บัดนี้ข่อยไปใส่บักขาม
อย่าไปเฮ็ดให้ไผกินเด้อเฮ้ยละอายเพิ่น
เว้าบาปข่อยหลาย
ทีนี้
ก็แซ่บอยู่ดอก
แต่แต่มื้อนั้นต้มอิหยังให้ลุงกินก่อนลุงว่าส้มจนเข้าเนื้อ <laughs> ต้มหยังวะ
รุ่มเด้ ต้มขาหมู
ต้มหมูบ่
ต้มขาหมู
เออส้มจนเข้าเนื้อ <laughs>
ข่อยกาบักขามมาถือ ถ้าข่อย
ใส่น้อยเดียว
เดี๋ยวถ้ามันนั่นจังเติมไปอีกนะอืม
อืม ใส่ซ้ำนี่ซ้ำซ้ำปั่น
อืม
น้อยๆ ทิ่มลงไปบัดพอมัน พอเราต้มไปเหิงๆน้ำส้มมันสิออก
น้ำเปีย อืม เขาอยู่นะ
นะเอาอีกบ่
คอยอืมเจ้านะ
เบิดแล้ว
เข้าไหม
บ่เรากินเบิดแล้ว <laughs>
อืม แต่ความกินเองก็ยังบาสมอยู่ นะมันทอดไข่เมี่ยนี่แหละ สรุป ถ้าบ่เลยทอดไข่นี่มันตา ตาเชิญเขามากินน้ำเนี่ย
มันมันบ่เนี่ย
อืมมันนะ มันมันเลยเขาแช่ตู้ไว้แล้ว เห็นปะ
อืม ข้อยอยากได้คือหน่วยเรากินส้มมื้อนั้นนะของแซ่บ
เนาะ อืมอยากแต่งกัน
ข้อยว่าสิเอามากินส้ม
จังสี่ครับ
มื้อเว็นข้อยเฮ็ดน้ำปลากินเนาะ
แพงนึง แพงนึงหน่วยใหญ่พร้อม
คันสุกสิแซ่บแล้ว
อืม
ส้มๆมันๆเนาะ
อืม เก็บไว้กิน รอบเที่ยง
อันใด
ของขอย แซ่บจ้ะข่อยปอก ที่แรกก็ว่าสิย่ำใส่อันนี้
มันบ่ส้ม
อืม แซ่บจ้ะ
ต้องให้ของพญเวศ
อืม บ้านเพิ่นเขาเรียกว่าเทศเพิ่น แซ่บ
อืมเก็บไว้ดีๆอ่ะ
อ่ะเก็บ
ไว้กินกับตำบักหุ่ง
ไว้ในตู้เย็น แซ่บมาก ผู้ใดสิบ้าจังไดก็ช่างเฮาว่าแซ่บ แม่นบ่พี่น้อง
ส้ม ลดเปรี้ยวลงอีก ใช้ได้เลยรสชาติอื่นๆได้ แต่ว่าส้ม มันส้มโพด
อืม ผ่านหรือบ่ผ่าน
ถ้าลดส้มลงอีกผ่าน
เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยว อันนี้ล้างน้ำต้มไหม โอ้ยพี่น้องกันหน่อยกินกินเหมือนเยอะพี่น้อง
แล้วกินคือเก่า
กินก็ก็
เพราะว่าข้อยบ่กิน
เพราะว่าขอซิมแล้วมันแซ่บ มันแซ่บของตาหน่อยเนาะ ก็อดช้ากินเอา
คนอื่นกินก็ลิ้วหูลิ้วตาพุ่น
มันผม
อืม
เนาะครับนั่นแหละ อืม
ไปแล้วให้กิน
คนมักเปรี้ยว
บักนาวมะขามเนี่ยเราใส่ตะปื้อตะปื้อเนี่ย เรามักส้ม เขาว่าส้มแล้วยังว่าบ่ส้มเลย
จะไปกินก๋วยเตี๋ยว น้ำส้มเขาเจ้าจะเนี่ยสิมัด ไปก่อนสวัสดีครับ โลพานโลพาน
เจ็ดสิบร้อย
รสชาติ แย่มาก